นักสู้ท้องสนามหลวง แล้วก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ไปร่วมสู้ด้วยกันที่หน้าปปชนะครับขอเสียงตบมือให้ตัวเองหน่อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไปครั้งแรกนะครับ ที่ไปพังประตูปปช เข้าไปข้างใน ตอนนั้นก็แกนนำถูกจับออกหมายจับนะครับ ก็มีคุณสอนลักษณ์พี่หนุ่มโคราชแล้วก็ พี่แดงสามวา พี่ตู่กองพลนาวานะครับก็คือโฆษก นะฮะโฆษกเวทีพี่ตู่นะฮะ และแล้วก็ อีกคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่ห้าก็คือของแถมมาเพราะเจ้านี้ก็ชอบที่จะไปแสลนไปแย่งซีนของคนอื่น ก็คือวรัญชัยโชคชนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ <laughs> โดนมีหมายจับด้วยตอนแรกเขาก็บอกว่าสมศักดิ์จตุคาม นะครับแต่ว่าสมศักดิ์ก็แคล้วคลาดตลอดไม่มีหรอกหมายจับนะฮะ เพราะว่า พวกปปชนี่มันแค่สำนักงาน ขนาดคมชหรือว่าทหารยึดอำนาจ นะฮะคมชแปลว่าโคตรพ่อโคตรแม่มันชั่วนั่นแหละ มันยังไม่สามารถขอบพระคุณนะครับผู้มีจิตศรัทธานะครับร่วมบริจาคมานะฮะ สองร้อยบาท นะฮะขอบพระคุณครับ พี่น้องครับ ขนาดตรงที่ทหารที่ยึดอำนาจก็ยังไม่มีหมายจับมาจับผมสักฉบับเลย เพื่อนผมดาตอร์ปิโด ก็โดนหมายจับเป็นคนแรก ติดคุกไปสิบห้าปี ไล่กันเลยนะครับนักสู้ท้องสนามหลวงมาตั้งแต่วีระมุสิกพงศ์ไล่เลยมาถึงดาตอร์ปิโดเพื่อนผม นั่นแหละครับที่มีหมายจับแต่สมศักดิ์ไม่มีคนเดียว นอกนั้นที่บาดเจ็บสมศักดิ์ก็ยังไม่มีหลายคนก็อิจฉาไปตามๆกัน สองพัน กว่าคนยังไม่มีอีก นะฮะเพราะฉะนั้นต้อง ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเพราะว่าสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยคุ้มครองผมมาโดยตลอด และท้ายที่สุดก่อนที่พวกเราไปบุกที่ปปช ในวันนั้นที่เคลื่อนขบวนไปไปบุก พี่หนุ่มเขาก็บอกว่าอาจารย์ พรุ่งนี้อาจารย์มาแต่เช้าหน่อยนะ ผมบอกครับ แล้วเสร็จแล้วด้วยความที่ผมก็บอกว่าผมก็เคยไปตรงนั้นน่ะ นั่งรถสองแถวผ่านมาจากโน่นนะฮะท่าน้ำนนท์เลยแล้วก็เสร็จแล้วก็ไป กะว่าจะไปรอที่หน้าปปชเลย ไอ้พวกของเราก็คงจะยังไม่ให้เขาไปหรอกผมก็กะว่าอย่างนั้นเพราะว่าเราไปเป็นขบวนใหญ่เลย แล้วอีกอย่างผมก็ได้ยินข่าวว่าไอ้พวกมันน่ะ อยู่ที่หน้าปปชนั่นน่ะ ร่วมหลายสิบคน หรือว่าอาจจะเป็นร้อยตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นร้อย พอระดับมันอหังการถึงขนาดไปแย่งที่พวกเรา เราก็เคยปักหลักปักฐานอยู่ตรงนั้นตั้งเวทีกันอยู่ตรงนั้น และอยู่ๆว่ามันทำไมอาจหาญถึงขนาดที่จะกล้ามาตั้งเวทีแทนพวกเรา นะฮะมากันพวกเราเอาไว้ไม่ให้ไปทำหน้าที่ เสร็จแล้วพี่น้องครับ ผมก็ใส่ชุดซาฟารีสีดำวันนั้น หิ้วกระเป๋าสองใบเหมือนกับที่เคยเดินมานี่มาที่เวทีนี้ ผมก็เดินเพ่นพ่านผ่านไปผ่านมา อยู่สองสามเที่ยว แล้วผมก็คิดว่าเอ๊ะเราจะไปหา กลุ่มมวลชนของพวกเราดีหรือเปล่าว่าที่อยู่ทางสามแยกทางทางปักเกร็ดทางโน้น ผมก็ คิดแล้วคิดอีกเอ๊ะรออยู่ตรงนี้ดีกว่าเว้ย เดี๋ยวเขาก็มานะเดี๋ยวเขาก็เดินขบวนมา เดี๋ยวมาต้องมาเปิดเวทีอยู่ตรงนี้พอคิดไปคิดมาเอ๊ะ บางทีก็ปวดฉี่ก็ไปเบาในห้องน้ำที่ร้านอาหาร ร้านอาหารตรงนั้น นะฮะแล้วเสร็จแล้วพอเข้าไปปุ๊บ นะฮะ วนอยู่สองสามรอบ มันก็สงสัยสิ กาดของกปปสก็สงสัย ว่าเอ๊ะนี่มันมาทำอะไรวะแต่งชุดดำด้วย นะ และสะพายสองกระเป๋าด้วยสะพายกระเป๋าดำด้วยแล้วก็หิ้วกระเป๋าขาวด้วย ปรากฏว่าพี่น้องครับ ตอนที่กลุ่มที่พวกม็อบพวกเรากลุ่มขบวนของพวกเราจะเข้าไปที่หน้าปปชวันนั้น นะฮะผมโดนพวกกาดของกปปสสี่ห้าคน มันมาขอตรวจค้นผม แต่ก่อนที่ขอจะตรวจค้นผมมันเข้าไปข่มขู่ผู้จัดการของร้านอาหารแล้วผู้จัดการกับพนักงานลูกน้อง นะฮะช่วงขณะนั้นน่าจะมีคนกินกินข้าวอยู่แค่คนสองคน แล้วเสร็จแล้วพอได้จังหวะมันก็เข้ามา มาข่มขู่ว่า นี่ ห้ามไปบริการพวกอื่นนะ นะ โดยเฉพาะพวกเสื้อแดง ห้ามไปบริการพวกนี้ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเดือดร้อนนะ มันก็ขู่ไว้อย่างนี้ครับพี่น้องครับ แล้วเสร็จแล้วพอนั้นพอสักพักหนึ่งปุ๊บ ผมก็นั่งอยู่ในโต๊ะข้างข้างหลังเนี่ย นะฮะ ซึ่งเป็นโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้ที่เป็นแบบว่า ปีกไม้ ไม้กระดาน แล้วก็ทำสวยนะฮะ ตรงนั้น หลังจากอาคารที่ เราส่วนมากเราไปนั่งออกันอยู่ข้างหน้านั่งเล่นอยู่ข้างหน้าอาคารข้างหลังตรงนั้นมานั่ง แล้วเสร็จแล้วมันก็เห็นผมมันก็นั่งอยู่นั่งอ่านหนังสืออยู่ว่าปีเข้าไปหาเลย ทั้งห้าคนก็ยืนล้อมผม เสร็จแล้วมันก็เลยบอกว่านี่ เดี๋ยวตรวจดูที่ในกระเป๋านี่มีอะไรกระเป๋าขาวกระเป๋าหิ้วผม มันก็พอดี ผมก็บอกว่าไม่มีอะไรมีแต่ หนังสือพระ เอกสารอะไรดูดิ มันก็ค้นค้นไปแบบดู หนังสือพระก็เล่มใหญ่ก็มีแต่ว่า มันมีอยู่กระเป๋าข้างนอกน่ะมันมีหนังสือเสื้อแดง Red Shirt ภาษาอังกฤษแล้วก็เสร็จแล้วเขาเรื่องหนังสือนี้เขาก็พูดถึงผู้หญิงคนสุดท้าย ที่เลิกจาก นะฮะกรณี การต่อสู้ที่ราชประสงค์ของพวกเรา แล้วเสร็จแล้ว หนังสือนี้มันจะมีหนังสืออีกหนังสือที่เป็นโน้ตข้อความอะไรต่างๆเวลาที่ผมขึ้นในเวทีแต่ละวัน ผมจะผมจะเขียนโน้ตเอาไว้ว่าวันนี้จะพูดเรื่องอะไรเรื่องอะไรผมจะเขียนโน้ต และอีกอย่างหนึ่งการเขียนโน้ตเนี่ยมันจะช่วยให้ผมไม่ลืมนะในประเด็นที่สำคัญว่าจะพูด นะ แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่า มันค้นไปค้นมา ไอ้กระเป๋าเล็กๆผมก็ไม่เปิดให้มันดูหรอกเพราะมันมีเอกสารแล้วก็ ในนั้นมันก็มีอัลบั้มรูปเสื้อแดงเสื้อแดงด้วยที่ผมไปขึ้นเวทีที่ไหนก็แฟนคลับเขาก็เสื้อแดงเขาก็ถ่ายรูปให้ถ่ายรูปเสร็จเขาไปส่งให้ผม นะฮะอย่างนี้ผมก็เก็บเป็นอัลบั้มไว้ พี่น้องครับปรากฏว่ามันถามว่ากระเป๋าสีขาวนี่อะไรเนี่ยผมบอกว่าหนังสือพระทั้งนั้น แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวดูดิดึงมาดูผมก็ดึงหนังสือพระเล่มใหญ่ๆออกมาให้มันดูเลยแล้วก็เปิดโชว์ให้มันดูแล้วก็ ปิดทับกระเป๋าขาวเอาไว้เพื่อไม่ให้มันค้นอีกต่อไปแล้วมันก็ตบตบดู ไม่มี แล้วเสร็จแล้วพอสักพักหนึ่งมันก็หันมา ที่กระเป๋าใหญ่กระเป๋าดำกระเป๋าสะพายผม มันก็บอกว่าอะไรอยู่ในนี้ ก็มีแต่พระทั้งนั้นแหละ นี่คุณมาทำอะไรในเนี้ย เดินไปเดินมา อ๋อ ผมนัดกับเพื่อนไว้ว่าจะเอาพระมาส่งเขา ผมก็บอกอย่างนี้เพราะว่าผมก็ใส่สร้อยสองเส้น นะฮะและในกระเป๋าผมก็มีอีกสองสามเส้นเหมือนกันก็ร้อยกันไว้อย่างนี้ เพราะว่าผมก็ชอบที่จะใส่เป็นเอกลักษณ์ของผมเสร็จแล้วปรากฏว่า ผมก็บอกมันก็บอกว่ามีแต่พระจริงหรือเปล่า มีจริงครับ ไม่เชื่อก็จกมาดูจกมาดูดิล้วงมาดู ออกมาเองสิล้วงมาให้ดิเอามาดูมันก็ขู่ผมอย่างนี้นะผมก็เลยล้วงมา เป็นพวงพระสองสามพวงเฮ้ยติดกันขึ้นมา และเสร็จแล้วพี่น้องครับ มันก็ไม่ได้ค้นหรอกซอกหลืบเล็กๆก็มีอัลบั้มรูปมีหนังสือเสื้อแดงอยู่เหมือนกันซอกๆแล้วมันก็ตบตบตบดู ไม่มี แล้วเสร็จแล้วมันก็บอกผมว่าที่นั่งอยู่ก็ยืนขึ้นเลยพอยืนขึ้นปุ๊บมันก็คำอยู่อย่างเงี้ยตบตบดู เข้าใจว่า พอเสร็จแล้วมันก็พยักหน้ากัน ให้กันแล้วเสร็จแล้วผมก็พยายาม ยิ้มพยายามยิ้มเอาไว้ยิ้มให้และทำใจให้สบายแต่ที่จริงข้างในก็ตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมตุ๊บต่อมต่อมเหมือนกันนะใจก็รัวก็กลัวเหมือนกันเพราะรู้รู้กิตติศัพท์มันใช่ไหมครับว่ามันโหดเหี้ยมทารุณขนาดไหนใช่ไหมพี่น้องครับ ก่อนหน้านี้ มียามคนหนึ่งที่มีพกบัตรนปช และไปนั่งเล่นไปที่สวนลุม เขาเรียกว่าไปใกล้ถิ่นของมันปรากฏว่ามันก็ไปเรียกตรวจพอเรียกตรวจรู้ว่ามีบัตรนปชหรือเป็นคนเสื้อแดงเท่านั้นเอง มันกลับกลายดึงเข้าไปยำกระทืบ อยู่ในสวนลุมนะฮะยำกระทืบเสร็จแล้วก็จับพี่คนนั้นนะฮะทั้งทั้งที่ร่างกายสะบักสะบอมเนี่ยนะเจ็บช้ำฟกช้ำไปหมดแล้วก็เอาจับ มัดเอาไว้ ไม่ให้ไปไปไหนทั้งห้าหกวันเสร็จแล้วยังไม่พอ พอถึงวันสุดท้าย เอามามัดแข้งมัดขาเอาไปโยนที่แม่น้ำบางปะกงใช่ไหมพี่น้องครับ นี่เราได้ยินข่าวมาเดชะบุญไอ้โจรนี้ก็ทรหดเหลือเกินไม่ตายมีคนมาช่วยครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่นาทีชีวิตนะครับ ไม่ตายมีคนมาช่วยรอดมาได้แล้วเสร็จแล้วก็มีการแฉใหญ่เลยว่าใครเป็นคนที่ทำร้ายร่างกายเขา ใครยังไงใครเป็นคนสั่งนะฮะเพราะนั้นก็เลยมาแจ้งความกันตำรวจก็ บันทึกไว้หมดแล้วนะครับ แล้วทีนี้กรณีที่สองก็คือที่เราได้ยินกันก่อนหน้านั้นก็คือไอ้พวกมันไปฆ่าใครหรือเปล่าฆ่าพวกเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ หรือฆ่าพี่น้องประชาชนคนบริสุทธิ์หรือเปล่าไม่รู้เสร็จแล้วพอตายเป็นศพไปแล้วพี่น้องครับ ประมาณสักตีสองตีสามเอาไปโยนกลางสะพานพระรามแปดลงแม่น้ำเจ้าพระยาครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับเขาเราก็ได้ยินข่าวมามันโหดเหี้ยมมากนะครับเพราะฉะนั้นมันมาตรวจค้นผมปุ๊บ มันพยักหน้าปุ๊บให้กันผมก็พลอยสบายใจเอาละว่าเสร็จแล้วว่างานนี้ ที่ที่กินพี่น้องครับมันบอกก็เสร็จแล้วแต่มันมองไปหาเพื่อนมันอยู่ที่ประตูอีกเฮ้ย มึงมองพอมันออกไปปุ๊บ มันก็ นะมันก็ไปสั่งเพื่อนมันบอกว่าเอ้ยมองเจ้านี้ไว้นะอย่าให้คลาดสายตาอย่าให้ไปไหน ไอ้เพื่อนมันอยู่ข้างรั้วเพื่อนมันก็เหมือนกับว่าผมโดนกักตัวแล้ว แล้วเสร็จแล้วผู้จัดการในช่วงที่เขาตรวจตัวผมนะฮะขอค้นตัวผมเนี่ย ผู้จัดการกับพนักงานกับลูกน้องเขาก็แอบเข้าไปในห้องกระจก นะฮะห้องใดห้องหนึ่งอยู่ในนั้นแหละ แล้วก็แอบมามองผมเฮ้ยน้าคนนี้รอดหรือเปล่าวะเฮ้ยโดนหรือเปล่าวะวันนี้น่าจะรอดหรือเปล่านะผลที่สุดพอรอดได้เขาบอกว่าเขาโล่งอกเขามาเล่าให้ผมฟังทีหลังนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าจะจำชื่อผมได้คล่องเลยนะ จำชื่อผมได้ถนัดเลยเพราะเหมือนกับว่าเขาก็กลัวเหมือนกันนะ กลัวมันจะเล่นงานพวกห้องอาหารเขาเหมือนกันซึ่งห้องอาหารนี่ห้องอาหารกินเส้นนะครับตรงข้ามสำนักงานปปชและเจ้าของก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทินครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะฮะตอนเมื่อก่อนนี่ก็เป็นแกนนำของเอ่อ พรรคมัชฌิมาใช่ไหม แล้วก็เสร็จแล้วก็ตอนนี้ย้ายเข้ามาซบพรรคเพื่อไทยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็เป็นคนของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ แล้วเสร็จแล้วก็คือว่าพอหลังจากนั้นมา ผมก็มองลอดออกมาตรงที่รั้ว นะฮะ ก็เห็นมันเคลื่อนไหวเอ๊ะทำไมมันน้อยจังวะคนของมัน น่าจะไม่เกินสามสิบกว่าคนวะ แล้วเสร็จแล้วก็ดูสังเกตว่าผู้หญิงก็กำลังที่จะตั้งราวตากผ้าทำขายของทำเจ็บตรงโน้นตรงนี้ พอสักพักหนึ่งเสียงรถโมบายของพี่น้องประชาชนชาวปากน้ำของเราละครับเริ่มดังขึ้นแว่วแว่วแว่วชัดเจนชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆ ไล่มาจนถึง ผมดูนะ มันมันรู้สึกว่าจะใจเย็นมากเลย มันยังไม่รีบร้อนอะไรเหมือนกับไม่กลัวเลยไอ้คนโฆษกมันก็มีคนเดียว มันก็พูดไปตลอดผมถามคนอื่นเขาบอกว่ามันมีแค่นี้อยู่สองวันแล้วเนี่ย มันก็ไม่เพิ่มไปมากมายอะไรและโฆษกมันก็พูดอยู่คนเดียวพูดเล่นเรื่อยเปื่อยไปนั่นน่ะพูดแบบไม่สะทกสะท้านไม่กลัวเลยและไม่รีบร้อนแต่ว่าพอหลังจากที่มันตรวจตัวผมเสร็จเรียบร้อยมันก็เดินออกไปทางนี้ทางกองสลากเนี่ยไอ้พวกกาดของมันแล้วเสร็จแล้วไอ้โฆษกที่เวทีที่ที่มันพูดอยู่รถโมบายของมันมันก็เหมือนกับจะมีคนมาบอกมัน ว่าเฮ้ย เขาจะเดินขบวนมาหาพวกเราแล้วอะไรนั้นเฮ้ยต้องระวังตัวนะเฮ้ยเก็บของนะอะไรทำนองอย่างเงี้ยต้องเตรียมนะเตรียมหนีนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็ มันก็เลยบอกพี่น้องครับต้องขออนุญาตพักเครื่องขยายเสียงก่อนนะครับเพราะว่าใช้มานานพอพักแล้วพักยาวเลย <laughs> แล้วเสร็จแล้วไอ้ไอ้ผู้หญิงที่ขายของนะครับพวกที่กำลังที่จะทำเป็นที่ขายของอะไรนะปรากฏว่ารีบเก็บเลยทีนี้พอเก็บจัดใส่รถใส่แล้วก็ขับออกหนีไปทางนี้กระทรวงพาณิชย์นี่ ส่วนไอ้ที่เราไปจับได้เนี่ยหนีออกไปทางนี้นะเราจับได้อีกคนหนึ่ง มันหนีช้าไปแล้วเสร็จแล้วปรากฏว่า ขนาดพวกขบวนของพวกเราไปถึง เกือบจะถึงสะพานลอยแล้วเห็นหรือเปล่าสะพานลอยอ่ะ ก่อนที่จะถึงหน้าปปช มันยังไม่หนียังไม่หมดนะคิดดูดิ ผมก็บอกเฮ้ยมันมีอาวุธร้ายแรงหรือมันจะเล่นงานเราหรือเปล่าวะทำไมมันไม่ไม่กลัวเลยทำไมมันหนีช้าเหลือเกินวะ ผมก็นั่งมองมันยังแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ นะ พี่น้องครับถึงยังไงก็แล้วแต่ผมยังคิดในใจว่าถ้ามึงไม่หนีนะมึงต้องโดนโจมตีแน่นอนผมก็คิดอย่างนี้ถ้าเพราะว่าคนของมึงนิดเดียวเองปรากฏว่าสักพักหนึ่ง พี่น้องครับทางโน้นตำรวจเป็นกองทัพเลย ค่อยๆค่อยๆขยับแล้วก็ดันมาเรื่อยใช่ไหม รถโมบายของเราก็ใหญ่ๆรถหกล้อพร้อมทั้งรถขนเวทีสัมภาระของเราทุกอย่างเลย แล้วก็คนที่พูดอยู่บนรถโมบาย สองสามคันก็พูดกันอยู่เรื่อยๆว่าพี่น้องต้องบุกต้องลุยแล้วขับล้างไล่ไอ้พวกโจรที่ปล้นประเทศชาติปล้นเงินภาษีประชาชนไอ้พวกกรรมการปปชเถื่อนไล่มันออกไปก็พูดกันมาเรื่อยๆพี่น้องมวลชนก็เพิ่มหึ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 มมาเลยตำรวจก็ค่อยๆถอยถอยถอยหมายถึงว่าตำรวจที่ดูแลพวกเรานะคอยกันพวกเรา ถึงขนาดที่ว่ามาถึงสะพานลอยแล้วพี่น้องครับผมยังสังเกตว่ามีตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งนะหลายร้อยคนเลยมากันไปเลยนี่เฮ้ยหนีสิหนีสิไปสิไปสิ ไปสิมันใกล้เข้ามาแล้วไปสิ มากันอยู่ตรงที่หน้าเต็นท์มันของมันอ่ะหน้าประตูปปช มันถึงหนีน่ะ มันถึงไปหมดน่ะ แล้วแต่มันก็พยายามเนี่ยว่ามันก็พยายามที่จะเอาของอะไรไปให้หมดแต่ก็ยังว่าล่ะกระสอบทรายมันก็ยังทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์อีก แล้วก็เต็นท์ก็ยังเอาไปไม่ไหวเสร็จแล้วที่แน่นอนที่สุดก็คือ มันก็ทิ้งหลักฐานพิรุธและโชว์ความ เขาเรียกว่าโชว์ความทุเรศทุลังของคณะกรรมการปปชชุดนี้ ให้เห็นพี่น้องเป็นประจักษ์พยานก็คือโต๊ะทำงานของปปชใช่ไหมพี่น้องครับ ที่แกนนำเราเอามาโชว์บนเวทีนั่นแหละ ชัดเจนนะครับพี่น้องครับ จากเหตุการณ์ที่แล้วก็คือมันพยายามที่จะใส่ร้ายพวกเราว่าพวกเรามีอาวุธสงครามมีอาวุธที่อันตรายร้ายแรง โดยเฉพาะมันจุด ไปวันแรกมันจุดสามลูกใช่ไหม อ่าสามลูกประทัดยักษ์สองลูก เอ็ม เจ็ดเก้า หนึ่งลูกไปลงอาคารที่สองนั่นข้างในนะเราก็ไม่เป็นอะไรหรอกรู้แล้วว่ามันขู่ แต่เราก็พอมาถึงวันสุดท้ายเนี่ย นะก่อนที่มันจะเล่นงานพวกเราเนี่ยเมื่อวันเนี่ยวันเมื่อซืนเมื่อวันซืนนี่เองเสร็จแล้วเป็นยังไงพี่น้องครับ มันจุดในช่วงที่ผมไปทำหน้าที่แทนโฆษกพี่ตู่พอดีเลยช่วงสี่ทุ่มกว่า พอพี่พี่พี่ตู่ก็รีบไปธุระเสร็จแล้ว วิทยากรก็มียังมีอีกอยู่สี่ห้าคนผมก็ไปทำหน้าที่ให้ไปคอยกำกับเวลาเสร็จแล้วเป็นยังไงฮะมันตุ้มมานะลูกแรกมีแต่ควันเสียงไม่ค่อยดังลูกที่สองเสียงดังฟังชัดเจน ในรัศมีอยู่ก็คงระยะทางก็คงจะไม่ห่างกับจุดแรกที่มันโดนครั้งแรกอะนะฮะพี่น้องครับ เอาเถอะมันทำครั้งนั้น วันสุดท้ายเนี่ยผมก็ยังพูดอยู่บนเวทีว่าระวังไว้นะที่มันทำมันทำอย่างนี้นั้น พรุ่งนี้มันต้องออกข่าวใส่ร้ายพวกเราก็เป็นจริงเลยใช่ไหมพี่น้องครับ ปรากฏว่ายังไง มันยิงเสร็จมันให้พรรคพวกยิง ลมแรงมากมันให้พรรคพวกยิงยิงเสร็จนะฮะ พอตกประมาณตีสาม มันมันมีหนังสือมันมีเขาเรียกว่าอะไร มีการเรียกร้องไปถึงผู้ว่านะครับ บอกว่าไอ้พวกกบกบกบปเนี่ยนะครับ มีการพกพาอาวุธสงครามอาวุธร้ายแรง เข้าไปก่อกวนปปชขอให้รีบดำเนินการด้วยและขอกำลังสนับสนุนด้วย แล้วเสร็จแล้วไปขอกำลังอาสาสมัคร อาสาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนของ เทศบาลเมืองนนท์ และตำรวจนอกเครื่องแบบแล้วก็พวกทหารของพวกมันนะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ ของปปชบุกชาร์จเรากลางค่ำเมืองคืนดึกดื่นยามวิกาลตีสามเลยใช่ไหมพี่น้องครับ และจุดประสงค์คณะกรรมการปปชมันก็มาเอาชิงโต๊ะเก้าอี้ตัวนั้นแหละ โต๊ะตัวนั้นเอากลับไปนะครับพี่น้องครับแต่ว่าสิ่งที่มันทำก็คือ มันใส่ร้ายพวกเรานี่โอ้โห มันขนอาวุธมาเยอะแยะนะครับปืนกระบอกสั้นกระบอกยาวแล้วปืนยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มีเรียงรายไว้และทำความสะอาดอยู่ตรงที่มุมที่ดินของมันตรงที่ทางโน้นนะฮะ ใกล้ๆสวนกฐินป่ากฐินทางโน้นใกล้ๆกับสะพานลอย หรือป้อมยามตรงนั้นใช่ไหมพี่น้องครับทางเข้าข้างๆผมได้ยินคนรู้จักกับผมนะมันไปดูมันมาเล่าให้ฟังว่า เฮ้ยมันก็แปลกใจนึกว่าพวกกาดพวกเรา เฮ้ยพวกกาดพวกเราก็มีอาวุธเยอะนี่หว่า เนี่ยมันเข้าใจอย่างนี้พี่น้องครับมันก็ไปยืนอยู่ห่างพอสักพักหนึ่งมันมีหนุ่มชายฉกรรจ์ในสามคนหนึ่งในสามมันบอกว่าลุงอย่าเข้ามาใกล้นะเดี๋ยวอันตรายนะเสร็จแล้วไอ้คนนี้มันก็เลยบอกเฮ้ย ทำไมมันห้ามเราวะแล้วเสร็จแล้วก็เรื่องคนนี้ก็ไปฉี่ นะเดินปีกออกไป พอสักพักหนึ่งมีผู้หญิงที่ไปประกาศบนเวทีนั่นแหละ ประกาศบนเวทีเราน่ะบอกให้เปิดไฟเปิดไฟเปิดเครื่องขยายเสียงเปิดเวที เสร็จแล้วก็เรียกระดมพวกเราออกมาพวกมันก็อันตรธานหนีหายไป พี่น้องครับ ผมแน่ใจว่านี่คือการใส่ร้ายพวกเราอย่างชัดเจน อย่างที่โคตรจะสกปรกมากที่สุดที่ไม่เคยมีมา พวกเราไม่เคยที่จะเตรียมความพร้อมขนาดนั้นเลยที่จะไปถล่มใครที่จะไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ พี่น้องครับ ลำเพียงลำพังพวกเรานี่คืออาวุธที่เราพกไปก็คืออาวุธทางปัญญาใช่ไหมพี่น้องครับ เราไม่ต้องการที่จะไปใช้ความรุนแรงขนาดนั้นถ้าไปขนาดนั้นกูล่อมึงแต่วันแรกแล้วเละกันเป็นโจ๊กไปเลยใช่ไหมพี่น้องครับ ไม่ว่าลูกระเบิดลูกปืนหาเหวกูประเคนให้มึงแดกหมดอ่ะ แต่นี่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยคิดดูดิว่ายามวิกาลเนี่ย เราจับพิรุธมันว่าหนึ่งมันเข้ามายามวิกาลทำอะไร เข้ามายามวิกาลคนหลับนอนเนี่ยมันเหมือนคนตายนะเป็นแต่เพียงมันยังหายใจอยู่ใช่ไหมพี่น้องครับ มันไม่รู้สึกรู้สาบางคนนอนที่เซาก็โอ้ปลุกกี่ครั้งสามครั้งยังไม่ลุกเลยเพราะมันอ่อนเพลียมันเหนื่อยเพราะกลางวันแดดมันร้อนใช่ไหมพี่น้องครับ มันเหนื่อยเนี่ยมันเพลีย แล้วเสร็จแล้วก็คือว่าพอหลับนอนก็หลับสนิทเลย แล้วทีนี้ว่ามึงเข้ามาเนี่ยมันจะยัดยาบ้ายัดหาเหวอะไรมันก็ได้ทั้งนั้นอาวุธสงครามก็ได้มันง่ายนิดเดียวพอเอามาปุ๊บมันใส่ถุงก๊อบแก๊บมาวางถุงกระดาษที่เป็นสัญลักษณ์พวกมันใช่ไหม แล้วมันก็ทำทีเป็นแกล้งมาตรวจมาตรวจมันก็เจอเพราะมันวางฟอร์มกันมาแล้ว มันเตรียมการกันมาแล้วใช่ไหมพี่น้องครับ และสิ่งหนึ่งที่เป็นบริษัทก็คือว่าข้างสวนกฐินข้างที่สำนักงานปปชทางด้านป่าละเมาะทางโน้น ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ปปชไปชี้ถูกเลยว่านี่นะมันยิงปืน เอ็ม ลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ขึ้นจากตรงนี้ตรงนี้และไปยึดปืนได้ ถ้างั้นถ้าหากว่าถ้ามันโดยธรรมชาติมันจะรู้ไหมล่ะว่าสถานที่ยิงของ คนที่ยิงปืนมันจากที่ไหน มันจะไปชี้ได้ยังไงว่ามีปืนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหมพี่น้องครับ แปลว่ามันต้องเตรียมการกันไว้ใช่ไหม เอาละ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็อย่างนี้ก็แล้วกัน เรารู้กันอยู่ว่ามันจะมาบุกพวกเราไอ้โลนซ่าไอ้โลนอิสระ จากที่แจ้งวัฒนะ เรารู้ว่ามันกระเฮี้ยนกระหือ มันออกอาละวาดมันรุนแรง ไอ้พระบ้าบอไอ้พวกนี้ มันไม่เหมือนพระทั่วไปแต่มันเป็นแพะ เป็นแพะที่เคี้ยวใบกระท่อมหรือกินยาบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ เสร็จแล้วเป็นยังไง มันก็เป็นวันรวมกลุ่มของพวกมันกันบอกว่าจะรวมกลุ่มใหญ่เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเมื่อวานนี้ใช่ไหมพี่น้องครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็รู้ว่ามันจะบุกประมาณสักสองโมงเช้า พี่น้องก็เตรียมการตั้งแต่กลางคืนแล้วเราบอกว่ามึงมามึงต้องโดนดีแน่ แต่ผมเข้าใจอย่างนี้นะเพราะว่าผมต้องกลับไปพักที่บ้านทุกวัน พี่น้องครับ ผมเข้าใจอย่างนี้เพราะว่ามีคนมาโทรมาบอกผม บอกว่าพี่สมศักดิ์เอ๊ะวันนี้สถานการณ์รู้สึกจะรุนแรงนะพี่ต้องระวังเนื้อระวังตัวหน่อยนะพี่ พี่น้องครับ มันมีคนที่อยู่ในละแวกนั้นที่เป็นสายตำรวจก็รู้จักกับผม ที่เขาเคยเช่าพระผมก็มีเขาขอบูชาพระผม แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็บอกผมก็เหมือนกับวันนั้นอ่ะก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบมาบอกผมเหมือนกันก่อนที่จะโดนกาดกปสห้าคนตรวจค้นผม วันนั้นเขาก็ไปเดินไปบอกผมบอกพี่สมศักดิ์วันนี้เหตุการณ์ไม่ปกตินะพี่ต้องระวังตัวหน่อยนะเสร็จแล้วก็สักพักหนึ่งเขาเดินหนีพอเดินหนีสักพักหนึ่งสิบสิบกว่านาทีหรือยี่สิบนาทีก็พวกนั้นก็มาตรวจค้นผมพอดีแล้วก็เมื่อวานนี้พอเหตุการณ์ที่ก่อนที่ผมจะไปกะว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องไปช่วยพรรคพวกว่ะ เราไปช่วยพรรคพวกที่หน้าปวช แต่เสร็จแล้วก็มีเสียงโทรศัพท์มาหาผมบอกว่าพี่สมศักดิ์เหตุการณ์ไม่ปกตินะวันนี้จะลูกกลัวนะจะรุนแรง และยังไงพี่ก็เป็นคนขึ้นเวทีด้วยนะมันก็ดูเด่นก็อันตรายพี่ต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะนะครับพ่อแม่พี่น้องผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอายังไงดีวะ พอมองมาที่ปากซอยหน้าบ้านปรากฏว่ารถเมล์ติดแถวรึบเลยไม่ขยับเขยื้อนเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับเมื่อวานนี้มันออกอาละวาดทั่วกรุงเทพสิบกว่าจุดครับพ่อแม่พี่น้องครับ และเดินเป็นหลายสิบกลุ่มเลยแหละเดินกันเพ่นพ่านกันไปหมดและรถเมล์ติดระนาวเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปหมดทั้งรถเมล์รถทั่วไปแล้วแหละพี่น้องครับเพราะฉะนั้นผมนี่มันก็จำหน้าผมได้เพราะว่ามันมีเพื่อนบอกผมว่าไอ้สมศักดิ์มึงระวังหน่อยนะ เพราะว่าไอ้พวกพันธมิตรเนี่ยมันจำหน้าเองได้นะและพันธมิตรขณะนี้มันก็ไปเป็นลูกน้องของพรรคประชาธิปัตย์ เป็นลูกน้องของสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะฉะนั้นมันเห็นผมขึ้นเวทีอีกมันก็เหมือนกับบอกว่ามันจะเป็นคนชี้เป้า ว่าไอ้นี้ยังอยู่นะเนี่ยพี่นี้มันเป็นเพื่อนดาตอร์ปิโดเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยระมัดระวัง อุ้ยตกใจเห็นไหมนึกว่าสุเทพเล่นงานผม ทีนี้พี่น้องครับผมต้องขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า เมื่อวานนี้ผมกำลังจะไปแต่ผมเข้าใจว่ายังไง ช่วงสามโมงเช้าเนี่ยคุณสอนรักเขาก็บอกว่าเราจะต้องไปประกันตัวพรรคพวกเราใช่ไหมที่โยนที่โดนข้อกล่าวหาที่ยัดอาวุธมาให้ใช่ไหมพี่น้องครับ อันนั้นแหละผมก็เข้าใจอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพอมันมาปุ๊บมันมาสามโมงกว่ามันก็ไม่เจอพวกเราหรอกก็อาจจะเจอพวกที่มีกันไม่กี่คนที่เฝ้าเวทีอยู่ใช่ไหมพี่น้องครับเพราะนั้นพวกเราก็ ก็เห็นว่าไปรวมตัวกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรีใช่ไหม นั่นแหละเขาก็โทรมาบอกให้ผมบอกให้รู้แต่นี้ผมก็ไม่ได้ไปเพราะว่ามันเพ่นพ่านไปทั่วกรุงเทพหมดก็เลยต้องระมัดระวังตัวทีนี้ตอนเย็นนี่ผมรู้พอรู้ข่าวว่าเวทีเราเปิดที่ปากน้ำ ผมก็มาไม่ทันแล้วเพราะว่ามันมันเย็นมันมืดแล้วในขนาดนี้ผมถึงรู้ข่าว ถ้ามาก็ดึกเพราะนั้นผมต้องกราบขออภัยและก็รายงานให้ทราบแค่นี้แต่ทีนี้ว่า เอายังไงผมยังไม่ได้พูดการปราศัยอะไรเลยเป็นแต่เพียงว่าเราพูดคุยกันในเรื่องที่เรา อ่า ไปเจอกันมาใช่ไหมพี่น้องครับ ว่าไงครับโกมวลจะให้ปราศัยต่อหรือไง หรือหมดเวลาแล้ว โอเค เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่นะครับพี่น้องครับเป็นนั้นว่า ถึงยังไงก็แล้วแต่ พรุ่งนี้เรายังมีภารกิจที่จะทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองอีกใช่ไหมพี่น้องครับ เรามีนัดหมายกันอยู่ยังไม่จบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยังมีการที่จะต้องไปทำหน้าที่ขัดขวางการทำงานของปปช แล้วถ้าหากว่าถ้าเป็นการขัดขวางปปชดูสิว่ามันจะยกนะให้นายกของเราเป็นโมฆะหรือเปล่าเหมือนการเลือกตั้งหรือเปล่าขนาดการเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์เมื่อไอ้สุเทพเทือกสุวรรณมาขัดขวางการเลือกตั้งมันยังตี นะฮะความหมายหรือว่าตัดสินว่าการเลือกตั้งวันที่สองเป็นโมฆะเลยแล้วชนี้เราก็ต้องให้เป็นแบบกรณีเดียวกันใช่ไหมพี่น้องครับ อ้าวขอเสียงดังๆหน่อยสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้นะครับขอบพระคุณมากนะครับพบกันใหม่ครับขอบขอบพระคุณครับพี่น้องครับ